เมนูวันนี้นะคะ จูนทำแกงเผ็ดไก่ใส่ ไอ หน่อไม้ค่ะ สูตรนี้จูนไม่ใส่กะทินะคะ เพราะว่าจูนไม่ชอบกินกะทิ <laughs> จูนใส่เครื่องในไก่ใส่เลือดใส่ตีนค่ะ จะกินกับขนมจีนค่ะทุกคนค่ะ จูนพร้อมลุยแล้วค่ะทุกคน ขนมจีนแกงไก่ใส่หน่อไม้นะคะ เป็นแบบของจูนค่ะที่ไม่ใส่กะทิค่ะ แบบที่จูนชอบค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ จูนมากวักแล้วค่ะ อุ้ย <laughs> เมื่อนี้ก็ขึ้นภาษากลาง กินกินอาหารภาคกลางบ่อันตอนนี้ห้าโมงแลงพี่น้องค่ะ จูนกินซ่าค่ะ จูนเฮ็ดให้แฟนจูนกินเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะเหมือนเราเฮ็ดงานอยู่บ้านค่ะ นี่แหละค่ะเมนูที่จูนมักกินเนาะค่ะ แกงเผ็ดไก่ใส่หน่อไม้ค่ะ แต่ว่านางงามไม่ใส่กะทิ มากินพี่น้องมามากินกับขนมจีนค่ะ เมื่อนี้จูนกินขนมจีนของคนจีนค่ะ ซื้อที่ร้านจีนมา เส้นเล็กดีค่ะ มาค่ะทุกคน At the time now five p m I'm going to have rice vermicelli noodle with chicken red curry with bamboo shoots. Come join me, come come. I'm so hungry. Sorry. <laughs> สีห่าวเลยจูนก็ได้ เผ็ดถูกใจจูนค่ะ สะระแหน่ อืม ถั่วฝักยาว แสงส่องใส่พี่น้องค่ะสิกินยังไงอืม ไม่ใช่ถั่วงอกเอ้ย <laughs> เอ้ยมันเป็นอีหยังพี่น้องค่ะ สมองเบลอแบบนี้ แครอทไม่ใช่ถั่วงอก เลือดไก่ อืม จูนเฮ็ด กับข้าวเนาะค่ะเนาะกะอย่างที่จูนเคยบอก จูนสิบ่ค่อยมากินกะทิพี่น้องค่ะ ก็สิบ่มีเมนูกะทิ บางเทื่อก็ใส่นิดนึงค่ะ แต่เที่ยเนี่ยบ่ใส่เลย สลัด เพราะว่า อยู่บ้านจูนเนาะค่ะ เฮียนจูนไหมค่ะ เฮ็ดอาหารบ่เคยว่า <coughs> สิเป็นอาหารกะทิไหมค่ะกะทิก็คือ เฮ็ดขนมค่ะขนมหวาน จุนใหญ่มาแบบนั้น อืม กับอาหาร อีสานแบบบ่นั่น บ่ บ่ได้คือทางอื่น ทางอื่นเพิ่นก็ใส่กะทิบ้างเนาะค่ะเนาะ เฮียนบางเฮียน เวลาเพิ่นเฮ็ดขนมจีนเพิ่นก็ใส่กะทินี่แหมจ้ะแต่เฮียนจูนบ่ค่ะเฮ็ดขนมจีนยามใดเฮ็ดแต่น้ำยาป่า เปื่อยดีค่ะ มื้อนี้บ่ได้ไปเรียนค่ะ เป็นวันหยุด หนึ่งสัปดาห์เรียนสามวัน เมื่อวานผักบุ้งหมดแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิไปร้านจีนกินแล้วกัน สิไปเอามาอีกค่ะผักบุ้ง จูนสิไปซื้ออัน หอมแดง กระเทียม เพราะจูนเซ็ตปลาแดกบองค่ะ ปลาแดกบองผัด ใบโหระพา ฝรั่ง ส่วนใบดำๆนี่ค่ะ โหระพาไทย แช่แข็งไว้เลยเป็นสีนี้ หอมดีค่ะ อืม แซ่บแซ่บ ถูกปากมาก สมัยเรียนหนังสือเนาะค่ะบอกอีกก่อน <laughs> อยู่พนิชการสีลม เลิกเรียนมา คันเห็นเมนูนี่จูนสิกินข้าวหลายค่ะแม่จูนเฮ็ดไว้ให้กิน แต่แม่จูนเราเฮ็ดแล้วก็ใส่กะทินั่นล่ะ ผักขมฝรั่ง ปีนี้ร้อนผิดปกติพี่น้องค่ะ ความร้อนมันมาไวกว่าปกติ จุนเบิ่งใน เฟซบุ๊ก จุน ของปีที่แล้วยังใส่เสื้อแจ็คเก็ตกันหนาวอยู่ค่ะ ปีที่แล้วของวันนี้ค่ะอืมจุนยังใส่เสื้อแจ็คเก็ตอยู่ ส่วนปีนี้บอกเลยโอ้ยหนาวมากโอ้ยร้อนมาก ขนาดแฟนจุนยังเบาเลย ว่าอากาศเปลี่ยน กึ๋นไก่นะคะเนี่ย ไม่มีใส่เนื้อไก่เลย มากินอีหยังก็เอาใส่อันนั้นค่ะ พริกแกงที่ซื้อมาเอง จากเมืองไทย มันสิเผ็ดกว่าพริกแกงที่เฮาซื้ออยู่นี่เนาะค่ะเนาะ มันสิมีขายเป็นกระปุกอยู่ค่ะอยู่ร้านจีน แต่นั้นมันสิบ่เผ็ดเพราะเขาเฮ็ดเพื่อคนต่างชาตินำค่ะ อืม พริกแกงจุดเอามาเองคุณซื้อตลาดพระโขนง พริกแกงหยาบไหมคะอืม โอ้ยฮ้อนพี่น้อง กินเผ็ดๆร้อนๆ อากาศก็ร้อน ไปกันใหญ่ไปที่นี่ จุนแกงหม้อบักใหญ่ ก็ว่าได้กินหลายวันหน่อยค่ะ เพราะจูนชอบเมนูนี้อยู่ เอาราดเขาจะแซ่บ ว้าว ได้ครกมาแล้ว เบอร์บักใหญ่ค่ะ <laughs> เบอร์ยี่สิบสาม ยี่สิบสามเซนติเมตร ครกดินเผาสันดอกค่ะเขาเอิ้นอืม จุนก็เอิ้นบ่เป็นเนาะจุนว่าครกหินคือครกอีหยังนี่แหละจุนว่า แต่ก้นมัน บ่แน่ใจ ว่ามันบางขนาดใดพี่น้อง ต้องตำละแบบ อย่าลงแห้งหลายไหมค่ะ แต่จูนบอกน้องเขาแล้วค่ะ เจ้าของร้านที่ขาย วิดีโอเว้ากันแล้วว่าจุดพี่จูนจูนว่ามัน ก้นมันบางๆอะไรบ่รู้ หน่วยหนึ่งบ่เป็นถูกๆเนาะค่ะเนาะอืมเฮาเฮาเฮาได้รับของปุ๊บเฮาต้องบอกเพิ่นก่อน เพื่อเกิดอีหยังขึ้นใช่ไหมจ๊ะมันว่าใส่เทื่อเดียวสองเทื่อนี่เอ้าแตกบ่แม่นเด้ ก้นทะลุมาค่ะอย่างเดียวเลยแหละจุนย่านก้นทะลุ ซื้อมาสำหรับตำน้ำพริกโดยเฉพาะ น้ำพริกปลาร้าค่ะที่เขาบ่ต้องใส่แรงโขกหลายไหมคะ อืม เผ็ดค่ะเผ็ดเผ็ด อันนี้สิกินอยู่ด้วยค่ะ แต่ว่าอยากกินให้หมดก่อน แล้วประเทศนี้ก็สิกินน้ำค่ะสิขอลาแล้วก็กินน้ำแล้วต้องมากินให้หมด <laughs> มันแข็ง กินแล้วเมนูนี่บ่จำเป็นต้องกินกับผักก็ได้ค่ะ โอเคเนาะค่ะทุกคนค่ะ เผ็ดแซ่บค่ะ ถูกใจจูนค่ะ <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้จูนขอลาไปก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวเราพ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ